เกิดเป็นคนต้องทนฝ่าท้าชีวิต ฝึกดวงจิตให้ฟันฝ่าทุกขวากหนาม แม้นหนามหนาแหลมคมจงพยายาม คงไม่นานผลคงได้ดั่งใจเรา สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพร ใน หุบผาควายตายตอนที่ 18 เวลาได้เดินไปช้าๆ เสียงหรีดริ่งเรไรร้องในยามค่ำคืน คืนนี้มีเพียงหิงและกันจองเฝ้ายาม เพราะน้อยเลิงกับพรานเทิง พรุ่งนี้ต้องใช้แรงเยอะ คุณพิภพจึงให้พักผ่อน พรุ่งนี้จะมีเพียงเจ้าแดงอยู่เฝ้าแคมป์กับเหล่าลูกหาบเพียงเท่านั้น แล้วเวลาก็ค่อยๆเดินไป จนมีแสงตะวันในยามเช้า สอดส่องลอดใบไม้มากระทบใบหน้า ทุกคนตื่นจากการพักผ่อนล้างหน้าล้างตา หาข้าวหาปลาหากาแฟกินกันจนหมด เหล่าพวกที่จะไปล่าต่างพากันมารวมตัว นายเลิศ มากันครบแล้วใช่ไหม ใครมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง กันจอง ป่านี้เป็นป่าที่เราไม่รู้พื้นที่ ผมว่าเลือกขุนร่องน้ำเป็นจุด ไล่เหล่าดีกว่าครับ จะได้ไม่พลัดหลงกัน โดยให้เหล่าคนนั่งค่ายไปนั่งรอก่อนสักพักตามสันเขาที่ลงมาตามร่องครับ แล้วให้พรานเทิงกับเลิงเดินขึ้นร่องน้ำไปแล้วก็ไล่ไปครับ วงล้อมจะไม่กว้างจนเกินไปทำให้มีโอกาสได้ยิงสัตว์ มีมากขึ้นกว่าจุดใหญ่ๆครับ และการพลัดหลงกันด้วย คุณวิภพ ฟังดูแล้วฉันเห็นควรกับกันจองนะ เอาเป็นว่าดูรอยสัตว์ว่าร่องไหนมีรอยเยอะ ค่อยไล่ดีกว่า จะได้ไม่เสียแรงเยอะ พอปรึกษากันเสร็จทุกคนจึงพากันออกเดินทาง แต่ละคนพกเพียงกระเป๋าหนึ่งใบ เครื่องกระสุน และมีดกับขวานก็เท่านั้น เส้นทางที่ไปจะถูกทำเครื่องหมายกากบาทไว้เป็นจุดๆ กันกลับแคมป์ไม่ถูก เมื่อเดินไปสักพักก็เจอป่าทึบเป็นร่องน้ำขึ้นไปหาสันดอย พรานเทิงจึงเดินเข้าไปสำรวจดูเดาว่ามีตัวอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่นานนักพรานเทิงก็กลับออกมา พรานเทิง มีทั้งหอยหมีทั้งหอยกวางหอยฟานครับนาย จะลองพอก่อครับนาย คุณวิภพ งั้นก็ลองดูแล้วกัน หวังว่าคงจะเจอตัว น้อยเลิงกล่าว พวกคนค่ายขึ้นไปก่อนเลยครับให้นั่งสองสันดอยที่ขนาบขนานร่องนี้เป็นจุดๆไปครับ ให้เลือกนั่งตรงที่ต่ำๆหน่อยนะครับ เพราะสัตว์เวลาตกใจมันจะวิ่งไปทางที่จุดที่ต่ำที่สุด เพื่อรักษาแรงของมันครับ แล้วอย่าลืมจุดสันดอยจุดสุดของร่องน้ำนี้ด้วยนะครับจุดนั้นน่าจะเป็นจุดเด่นในการลั่นไกปืนเลยครับ นายเลิศ ได้ตามนั้นเลย ระวังตัวกันด้วยนะเลิงพรานเทิง ถ้ามีอะไรอย่าลืมวิทยุมานะ น้อยเลิงครับนายเลิศ เหล่าคนนั่งค่ายได้เดินขึ้นตามสันเขาที่น้อยเลิงบอกเพื่อไปประจำจุด พรานเทิงกับน้อยเลิงยังคงนั่งอยู่ตรงก้อนหินใหญ่เพื่อรอสัญญาณวิทยุจากเหล่าคนค่ายว่าพร้อมหรือยัง พรานเทิงกับน้อยเลิงรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีเสียงวิทยุดังขึ้น น้อยเลิงวสองน้อยเลิงวสอง ผมเลิศนะ ผมจะใช้นามเรียกขานว่าลิงกัง ให้น้อยเลิงกับพรานเทิงตั้งนามเรียกขานมาด้วย น้อยเลิงตอบกลับไป ครับลิงกัง ลิงกังรอสักครู่นะครับขอผมกับพรานเทิง คิดฉายาก่อนครับ นายเลิศ ลิงกังทราบแล้วเลิกกัน น้อยเลิงพรานเทิงจะใช้อะไรเป็นนามเรียกขานหรือฉายา พรานเทิงจะใช้อะไรเป็นนามเรียกขานหรือฉายาครับ เอาชื่อเท่าขมุก็แล้วกัน เวลาคนค่ายวิทยุมาพรานเทิงก็ใช้คำว่าเท่าขมุแทนตัวเองนะครับ พรานเทิง ได้ น้อยเลิงได้คิดอยู่สักพักก็นึกไม่ออกว่าตนจะใช้นามเรียกขานอย่างไรดี จึงจับวอหรือวิทยุสื่อสาร มากดหานายเลิศ น้อยเลิง ลิงกังวอสองลิงกังวอสอง วอสองวอสองมีอะไรน้อยเลิง คือผมยังนึกไม่ออกครับว่าจะเอานามเรียกขานอะไรดี บ้านน้อยเลิงอยู่ปางมะขามเฒ่าใช่ไหม งั้นเรียกน้อยเลิงว่ามะขามเฒ่าก็แล้วกัน น้อยเลิง ได้ครับได้ครับตามนายเลิศเลยครับ ตอนนี้นั่งกันหรือยังครับลิงกัง กำลังจัดคนนั่งอยู่รอสักพักนะ นายเลิศเป็นคนจัดจุดนั่งให้แต่ละคน จุดแรกจุดสองจุดสามเป็นเหล่าลูกน้องคนอื่นๆที่ใช้5 นัดกับลูกซองเดียวกัน นั่งห่างกันประมาณ100 เมตรได้ จุดที่สี่เป็นหิงจุดที่ห้าเป็นกันจอง จุดที่หกเป็นคุณวิภพ กับครูวิภา จุดที่7 8 9 10เป็นเหล่าลูกน้องคุณเกริกและจุดที่11เป็นเจ้าเด่นกับคุณเกริก และจุดสุดท้ายเป็นนายเลิศ เมื่อทุกคนถูกนายเลิศจัดให้นั่งประจำที่แล้วนายเลิศจึงวิทยุบอกทุกคนโดยรวมวสองวสอง ทุกคนได้ยินไหม ลิงกังจะให้มะขามเฒ่ากับเฒ่าขมุ ปฏิบัติการแล้วนะ เสียงกดวอกลับมา พร้อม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 ครับพร้อม ว่าแล้วนายเลิศ จึงวอบอกน้อยเลิงกับพานเทิง มะขามเฒ่าเท่าขมุ ปฏิบัติการได้เลย ทราบแล้วเปลี่ยน จากนั้นน้อยเลิงพรานเทิงจึงพากันลุยเข้าป่าทึบบริเวณร่องน้ำพร้อมเคาะไม้ตะโกนเสียงดังแล้วเดินไปเรื่อยๆฝั่งเราคณะคนนั่งค่ายก็ใจจดใจจ่อสายตาจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลาว่าจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาให้ยิง ฝั่งคุณพิภพ เป็นไงบ้างวิภาลูกเคยสัมผัสแบบนี้ไหมลูก ไม่เลยค่ะคุณพ่อ นี่ครั้งแรกเลยค่ะ ช่วยพ่อดูด้วยนะว่ามีอะไรขึ้นมาบ้าง ได้ค่ะคุณพ่อวิภาจะช่วยดูนะคะ ถัดมาทางฝั่งของคุณเกริก เด่น แกว่าตัวอะไรจะขึ้นมาวะ เจ้าเด่นตอบกลับไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนาย แต่รอบนี้นายต้องห้ามพลาดนะครับ รู้แล้วนะไม่ต้องย้ำรอบก่อนฉันก็อายจะแย่อยู่แล้ว รอบนี้ต้องหักหน้าน้ำพิภพบ้างมีแต่แกมีดีอยู่คนเดียวหรือไงวะ แม้ต่อหน้าคุณเกริกจะทำดีต่อคุณพิภพแต่ข้างในลึกๆนั้นเพียงหวังแค่ผลประโยชน์ โดยใช้คุณพิภพเป็นหมากก็เพียงเท่านั้น ฝั่งน้อยเลิงกับพรานเทิงยังคงร้องตะโกนเคาะไม้เสียงดังตามร่องน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่นานนัก ก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นจากจุดที่1ที่2และที่3หลายนัด นายเลิศได้วิทยุถาม ใครยิงอะไรทราบแล้วตอบด้วย เหล่าลูกน้องที่นั่งอยู่ที่จุดที่1ที่2ที่3ได้ตอบกลับมา ยิงหมูป่าครับนายเป็นฝูงเลยครับนาย นายเลิศดีดีดีเลิกกัน น้อยเลิงกับพรานเทิงเมื่อได้ยินเสียงปืน หลายนัดจึงรู้สึกใจชื้นขึ้นมาคิดในใจกันว่าต้องได้อะไรสักอย่างแล้วจึงพากันตะโกนถี่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อไล่ต้อนสัตว์ ในเส้นทางที่ไล่ต้อนสัตว์ก็มีสัตว์เล็กจำพวกไก่ฟ้าไก่ป่าบินหนีออกไปหลายตัว พรานเทิงกับน้อยเลิงยังคงไล่ไปเรื่อยๆและมาทางฝั่งของหิงได้เห็นอะไรไหวๆในพุ่มหญ้าคาด้านล่าง จึงยกไอเดี่ยวเบลเยียมขึ้นประทับบ่าไว้ เมื่อสิ่งนั้นออกมา มันคือหมีควายตัวเขื่องๆค่อยๆเดินขึ้นมา หิงรีบเปลี่ยนลูกก้าวออกแล้วใส่ลูกโดดเข้าไปแทน เมื่อหมีได้เข้ามาในระยะแล้ว หิงจึงยกปืนขึ้นเล็งเข้าไปตรงก้านคอ แล้วเหนี่ยวไกลูกซองเดี่ยวเบลเยียมออกไป หมีตัวนั้นล้มฟุบลงแต่ก็ใช่ว่าจะตายมันพยายามที่จะลุกขึ้นตะกุยตะกาย หิงจึงลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้อีกหน่อยแล้วซ้ำด้วยลูกก้าวไปอีกหนึ่งนัด หมีตัวนั้น หมดฤทธิ์ไปในทันที เมื่อเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วพรานเทิงกับน้อยเลิงก็เร่งฝีเท้าและเสียงเพิ่มขึ้นไปอีก ด้วยที่บริเวณป่าดงดำนี้เป็นป่าลึก ทำให้สัตว์ป่านั้นมีมากมายหลายชนิด ทางด้านกันจองคุณพิภพ ก็มีหมูป่าออกมาหลายตัว แต่พวกเขาก็ไม่ได้ลงมือยิงกัน เพราะเน้นไปทางมหิงสาสัตว์ใหญ่มากกว่า เมื่อน้อยเลิงและพลานเทิงไล่ขึ้นมาจนเกือบสุดขุนร่องแล้ว ทางฝั่งของคุณเกลิกก็ได้เหลือบไปเห็นกวางป่าตัวดำ เขางามตัวหนึ่งเดินขึ้นมาหันหน้าไปทางกิ่วสัน ซึ่งอยู่เยื้องๆกับคุณเกลิกและเจ้าเด่น คุณเกลิกไม่รอช้ายกจุด223ไรเฟิลเล็งผ่านลำกล้องช่วยเล็ง โดยวางจุดไว้ที่รักแร้แดง เมื่อทุกอย่างตรงตามที่ตนคิดแล้วจึงลั่นไกออกไป เสียงดังสนั่นป่า นายเลิศผู้อยู่ห่างคุณเกลิกไปประมาณ100 เมตรได้ยินเสียงปืนจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นคุณเกลิกยิง คุณเกลิกเมื่อลั่นไกไปแล้วเห็นว่ากวางป่าตัวนั้นล้มฟุบลง จึงกระชากลูกเลื่อนบรรจุกระสุนเข้าลำกล้องใหม่ แล้วจึงเดินไปดูร่างกวางป่ากับเจ้าเด่น คุณเกลิกเอ่ยขึ้น แม่นจริงๆเลยเรารักแร้แดงพอดีตายคาที่ ตัวแรกเลยตั้งแต่เดินทางมา รู้สึกดีจริงๆโว้ย ไอเด่น ครับนาย แล้วเราทำยังไงต่อดีครับ รออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวนายเลิศคงขึ้นมาแล้วล่ะ ไม่นานนักเสียงร้องและเสียงเคาะไม้ก็หยุดลง และเป็นเสียงวิทยุจากน้อยเลิงแทน ลิงกังวสอง จากมะขามเท่าตอนนี้มะขามเท่ามาสุดหัวล่องแล้วจะให้ขึ้นไปหาหรือรออยู่ข้างล่างครับ นายเลิศ ให้ทุกคนมารวมกันที่จุดสันสุดเลยจะมีนายใหญ่อยู่ตรงนั้น แล้วค่อยปรึกษาหากันว่า จะทำอย่างไรต่อดีส่วนสัตว์ที่ยิงได้ให้ไว้ตรงนั้นกันก่อน ทุกคนต่างตอบกลับมารับทราบครับรับทราบ นายเลิศจึงเดินไปหาคุณเกลิก สุดยอดเลยครับคุณเกลิกตัวใหญ่มากครับกวางตัวนี้เราไปรวมกันก่อนครับเดี๋ยวจะเอาอย่างไงหรือทำอย่างไรต่อค่อยว่ากันครับ ทุกคนได้ไปรวมกันณจุดที่คุณวิภพอยู่ ไม่นานนักทุกคนก็ได้มารวมกันจนเกือบครบทุกคน เหลือเพียงพรานเทิงและน้อยเลิงที่ยังมาไม่ถึง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังรอพรานเทิงกับน้อยเลิงอยู่นั้น ก็มีเสียงตุบตุบตุบ เหมือนเสียงเท้าอะไรสักอย่างวิ่งมาทางกลุ่มคณะสำรวจแร่ ไม่นานเจ้าของเสียงฝีเท้าก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นควายป่าตัวใหญ่มายืนชะงักอยู่ห่างจากกลุ่มคณะราวๆ50 เมตร คุณวิภพยืนอยู่ด้านหน้าสุด เมื่อเห็นอย่างนั้นจึงประทับบ่า.30 คาบินลั่นไกใส่ทันที แต่โชคกลับไม่เข้าข้างคุณวิภพเอาเสียเลย ควายป่าตัวนี้มันไม่ตายอาจเป็นเพราะว่ายิงไวเลยไม่โดนจุดสำคัญมันทำท่าส่ายเขาแล้ววิ่งใส่กลุ่มคณะ แต่แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นไล่เลี่ยกันสองนัดจากด้านล่าง เป็นน้อยเลิงกับพานเทิงที่กำลังขึ้นมานั่นเอง รอบนี้คงจะโดนที่ขามัน ทำให้มันคูขาหน้าลงไป แต่แล้วมันก็ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โจรเข้ามาทำเอาคนในกลุ่มกระโดดหนีตายกัน เหลือแต่เพียงครูวิภากับคุณพิภพที่ไม่รู้จะหลบไปทางไหนดี ในระหว่างนั้นนายเลิศ ผู้ที่อยู่ห่างออกไปก็ประทับจุด600ในโตเอ็กซ์เพรสลั่นไกนัดสุดท้ายพากระโหลกหัวควายป่าตัวนั้น เสียงกัปนาตของจุด600ในโตเอ็กซ์เพรสไม่เคยทำให้ผิดหวัง ก่อนมันจะมาถึงตัวมันก็ได้จบชีวิตลงไป พรานเทิงกับน้อยเลิงรีบจำอ้าวขึ้นมา พร้อมกับนายเลิศที่เดินเข้ามาหา คุณวิภพ เกือบไปแล้วสิ ตายยากตายเย็นจริงๆนายเลิศ นี่ถ้าพรานเทิงกับน้อยเลิงขึ้นมาไม่ทัน ยิงสกัดมันจนคุกเข่าลงไปรอบนึง ผมคงหาจุดยิงไม่ได้ เพราะกอไผ่บังไว้หลายกอยังดีที่มันชะงักไปครู่หนึ่ง ผมถึงหาช่องยิงได้ คุณวิภพ ฉันก็ใจร้อนไปแทนที่จะให้เลิศใช้จุด600ในโตยิง ตั้งแต่แรก แต่ฉันมือไวลั่นไกคาบินไปก่อน นายเลิศถึงยังไง ผมก็ยิงยากอยู่ดีครับเพราะตอนแรกผมได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวมันเลย พ่อกอไผ่บังอยู่หลายกอ เอาละครับอย่าพูดถึงมันเลยยังไงก็รอดมาได้แบบบุดหวิด เมื่อสถานการณ์เบื้องหน้าสิ้นสุดลง คนที่วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงก็กลับมารวมกันใหม่ น้อยเลิงเมื่อขึ้นมาถึงก็ถามขึ้นมาทันที เป็นยังไงบ้างครับครูวิภา ครูวิภาตอบกลับไป วิภาไม่เป็นอะไรค่ะน้อยเลิง ดีแล้วครับ นายเลิศกล่าวขึ้น ผมว่า เราไล่แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับควายป่าตัวหนึ่งหมูป่าอีก4 ตัว หิงกล่าวขึ้นมีควายเห็นตัวครับนายผมยิงไว้ด้านล่าง นี่นายเล่นหมีเลยเหรอหิง ก็มันขึ้นมาผมก็ต้องยิงมันละครับนาย ในความคิดเห็นของผมตรงที่เราหยุดกันก่อนจะเดินขึ้นมานั่งค่ายนั้นก็เป็นลำห้วยเล็กๆผมว่าเราทิ้งควายป่ากับหมีไว้ตรงนี้แล้วหาหมูป่า4 ตัวลงไป แล้วกลับไปย้ายแคมป์มาใกล้ๆเพื่อจะได้หาบเนื้อลงไปย่างได้สะดวกขึ้นครับ ฉันก็ว่าดีนะว่าไงเกริกเห็นด้วยไหม ตามที่น้าวิภพว่าเลยครับผมยังไงก็ได้ครับ เหล่าทีมล่าสัตว์จึงพากันเดินกลับแคมป์ ใช้เวลาได้ไม่นานก็กลับมาถึงแคมป์และช่วยกันเก็บของไปตั้งแคมป์ใหม่ตรงใกล้กับบริเวณที่ได้สัตว์ เพื่อย่นระยะทางในการหาบเนื้อ พอมาถึงและเลือกที่เหมาะที่ควร ก็ช่วยกันตั้งแคมป์ไปอีกรอบหนึ่ง ไม่นานนักแคมป์ก็ถูกตั้งเสร็จข้างริมน้ำอย่างดีโดยไม่ต้องตักน้ำไกลเลย กันจองได้พาเหล่าลูกหาบและลูกน้องคนอื่นๆไปชำแหละเนื้อที่ล่าได้ เพื่อหาบมาย่าง พรานเทิงเจ้าแดงหิงก็ช่วยกันทำหิ้งย่างเนื้อขนาดใหญ่ น้อยเลิงก็พาคนอื่นๆรวมทั้งลูกน้องคุณเกริกไปหาฟืนมาเตรียมไว้ย่างเนื้อ ส่วนนายจ้างทั้งสามก็นั่งจิบน้ำเปล่าแก้กระหายกันไป ทางฝั่งทีมชำแหละก็แบ่งหน้าที่กันคนชำแหละก็ชำแหละไปคนหาบลงมาแคมป์ก็หาบลงมาแคมป์ ใช้เวลาไปจนเกือบช่วงเย็นก็ทำการชำแหละเสร็จ และขนย้ายลงมายังแคมป์จนเสร็จ เช่นเคยน้อยเลิงได้ทำพิธีถวายเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนที่จะจัดการแปรรูปเนื้อต่อไป ทุกคนต่างช่วยกันแร่เป็นชิ้นเล็กๆทาเกลือแล้วนำไปย่างรมควันบนหิ้ง ที่ทำไว้ และบางคนก็นำไปทำกับข้าวของตัวเอง และบ้างก็นั่งย่างเนื้อแก้มเหล้าที่พกมาด้วย แต่ในความสุขที่ได้มีอาหารกินรอบนี้ เกือบต้องแลกมาด้วยชีวิตของนายจ้างอย่างคุณวิภพและครูวิภาแล้วถ้าพานเทิงและน้อยเลิงยิงสกัดไว้ไม่ทัน และนายเลิศหาจุดยิงช้ากว่านั้น เมื่อทำทุกอย่างจนเสร็จ เหล่าทีมสำรวจแร่ก็อ่อนล้าอ่อนแรง จึงพากันพักผ่อนกันมีเพียงเหล่าลูกน้องคนสำคัญของคุณวิภพที่คอยดูหิ้งย่างเนื้อไม่ให้ไฟแรงจนเกินไป เพราะเนื้อจะไม่เอากันจองได้ไปหยิบเหล้าต้มที่เหลือมานั่งข้างเพื่อนสนิท แล้วจึงเอาหนังหมูป่ากับกระเพาะหมูมาย่าง พูดคุยกันเรื่องสมัยยังเป็นเณรกัน เวลาก็ใกล้หมดแสงตะวันลมหนาวเริ่มคืบคลานเข้ามา การล่าเสบียงในรอบนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จ ถึงแม้เกือบต้องพบกับอันตรายจากควายป่าแล้วก็ตาม ต้องขอจบตอนที่18ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนที่19นะครับ สวัสดีครับ